ตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับเราเดินทางไปที่สนามเอมิเรตสเตเดียมครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งเลยละกันในศึกทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านอาร์เซนอลรองจ่าฝูงของลีกครับของมิเกลอาร์เตต้าครับที่จะเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนครับของทางด้านผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับอันดับที่ 13 ของลีกนะครับภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์นั่นเองนะสำหรับคู่นี้ครับก็ต้องบอกเลยครับเรื่องผลงานภาพรวมในลีกฤดูกาลนี้ครับถือว่าอาร์เซนอลครับดูดีกว่าในทุกประตูเลยนะสำหรับอาร์เซนอลก็ถือว่ายังมีโปรแกรมการแข่งขันครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับล่าสุดผลงานนะครับถือว่าทำช็อกโลกเลยนะครับอาร์เซนอลนะเปิดลังเอมิเรตสเตเดียมถล่มราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับไปแบบขาดลอยถึง3-0นะสถานการณ์ของดีแคนไลท์ซัด2ฟรีคิกแล้วก็มิเกลโมเรโนซัดประตูตอกฝาโลงครับทำให้โมเมนตัมณตอนนี้ความมั่นใจของอาร์เซนอลนะครับคือเต็มเปี่ยมเลยนะครับด้วยความมั่นใจนะส่วนภาพรวมครับในเกมลีกนะตอนนี้ครับสำหรับอาร์เซนอลครับจากโปรแกรมในลีก31นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไป17เสมอไหนเสมอกันไป11พลาดแพ้ไป3มีอยู่62คะแนนนะครับตามหลังลิเวอร์พูลครับอยู่9คะแนนนะถามว่าอาร์เซนอลยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อยู่ไหมนะก็ยังมีโอกาสอยู่นะแต่โปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่เนี่ยมันเหลือน้อยแล้วนะครับผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะโฟกัสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าที่จะโฟกัสในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับแทบจะลอยลำนะครับลุ้นตำแหน่ง top four นะครับถ้าไม่อยากนะเพราะว่าอย่าลืมครับถ้าอาร์เซนอล นับมีตัวเจ็บนะครับเพิ่มเติมนะมากกว่านี้เนี่ยนะจะส่งผลถึงนะครับผลการแข่งขันของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนนะส่วนในด้านผลงานในเกมลีกล่าสุดครับอาร์เซนอลก็ถือว่าโดนหักปากกาเซียนนะบุกไปเสมอไหนเสมอกันกับเอเวอร์ตันมา1-1นะวันนี้ในเรื่องของแกนหลักนะอาจจะมีการ rotation นักเตะบางส่วนนะตัวเจ็บเนี่ยจะมีทางด้านของหน้าเดิมๆอย่างนะริคาโดคาราฟิโอลี่กาเบรียลมากันเยสนะครับทางด้านของกาเบรียลเจซุสแล้วก็ไคฮาวเวตนะที่มีอาการบาดเจ็บนะแต่ที่รู้กันเลยนะในเกมที่เจอกับทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดการขาดหายไปของกาเบรียลมากันเยสครับทำให้ยาคูคิวิออเนี่ยขึ้นมาโชว์ฟอร์มได้ดีนะแบบต่อเนื่องเลยนะควบคู่กับวิลเลียมชาลิบาครับบวกกับทางด้านของวันนี้ครับจะเป็นทางด้านของอเล็กซานเดอร์ครับเซเชนโกครับที่ยืนเป็นวิงแบ็กกับเบนไวท์นะวันนี้เนี่ยพักนักเตะแกนหลักนะไม่ว่าจะเป็นยูเลียนทิมเบอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของสคิลลี่นั่นเองนะนักเตะดาวรุ่งนะผู้รักษาประตูครับยังคงใช้งานทางด้านของดาวิดรายานะส่วนทางด้านของแดนกลางวันนี้ครับมาตินโอเดกาจอร์จินโยแล้วก็ทางด้านของมิเกลโมเรโนนั่นเองครับจะพักทางด้านของดีแคนไลท์แล้วก็โทมัสบาเตส่วน3ประสานแนวรุกวันนี้ครับจะเป็นอีธานครับเอ็นวานิลี่เจ้าหนูมัสจันทางด้านของเลนโดทอสซาและก็ทางด้านของลาฮิมสเตอร์ลิงครับที่จะพร้อมลงเป็น3ประสานแนวรุกในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนในด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดอันดับ12นะภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์ครับก็ถือว่าสถานการณ์ นะครับในเกมลีกครับจากโปรแกรม 2 นัดที่ผ่านมานะพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนได้เลยนะทั้งที่ตอนแรกเนี่ยนะมีผลงานที่โดดเด่นมากๆนะสำหรับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับไม่ว่าจะบุกไปแพ้นิวคาสเซิลครับในเซนต์เจมส์ปาร์ค 2-1 หรือแม้กระทั่งนะเปิดลังนะครับเหมอไหนเหมอกันกับเชลซีไป0-0นะทำให้สถานการณ์ของเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้เนี่ยไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะรั้งอันดับที่ 12 ของลีกนะครับรอเล่นให้จบฤดูกาลแค่นั้นเองนะ42 แต้มนะสำหรับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดจาก 31 นัดนะส่วนทางด้านของนะสภาพความพร้อมนะวันนี้ทางด้านของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดครับโทมัสแฟรงก์ก็จะขาดทางด้านของนะฟาบิโอคาวานโยโจชัวดาซินวาแล้วก็ทางด้านของอีกอร์ทีอาโกนะที่มีอาการบาดเจ็บนะส่วนที่เหลือนะพร้อมลงสนามเต็มระบบครับแกนหลักวันนี้ครับจะเป็นนาธานคอลินนะทางด้านของนะ ฟันเดนเบิร์กนะครับแล้วก็ทางด้านของลูอิสพอตเตอร์นะครับที่ยืนเป็นแนวรับแกนหลักครับส่วนผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของมาร์คเฟอร์เคนนะครับตรงกลางครับวันนี้คริสเตียนนอกาดครับเยกอครับยาโมลีอุกแล้วก็ทางด้านของแนวลูครับเอมโบโมนะครับทางด้านของดัมสกาดเควินเชสและหน้าเป้าจะเป็นทางด้านของโยแอนวินซ่านั่นเองนะครับที่จะลงเป็นตัวจบสกอร์ในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนคู่นี้ครับสถิติการพบกันครับในเกมนัดแรกในถิ่นของเบรนท์ฟอร์ดครับปรากฏว่าเป็นอาร์เซนอลครับที่สามารถบุกอัดเบรนท์ฟอร์ดครับไปแบบขาดลอยถึง3-1ครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้นะสื่อต่างประเทศครับมีการปรับไหลลงนะบอกเลยว่าอาร์เซนอลวันนี้กระแสน่ากลัวนะถ้าดูจากกระแสแล้วนะครับอาร์เซนอลมีการ rotation นักเตะวันนี้นะครับซึ่งมัน แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของอาร์เตต้าเลยนะครับเอาแค่ผลการแข่งขันไม่จำเป็นที่จะต้องโหมกระหน่ำนะครับหรือเปิดเกมรุกนะครับเปิดหน้าแรกกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับจังหวะชัวร์ค่อยไปจังหวะไม่ชัวร์ก็ไม่เล่นนะสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ครับแรงจูงใจนะครับ ก็ถือว่าเหลือแค่โปรแกรมนะครับในศึกทางด้านของนะพรีเมียร์ลีกนะครับที่ยังคงทำการแข่งขันเนี่ยให้มันจบฤดูกาลนะผมมองว่าวันนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจะทำเพื่อแฟนบอลนะครับอาร์เซนอลนะวันนี้เน้นผลการแข่งขันคงไม่ส่งทางด้านนักเตะเนี่ยตัวหลักลงไปเจ็บแน่นอนนะถ้าเขาขึ้นนำแล้วอาร์เซนอลอาจจะอุดนะแต่ผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับในลูกกลางอากาศอาร์เซนอลนะครับในฤดูกาลนี้นะครับมีข้อผิดพลาดในเกมรับครับจากลูกกลางอากาศเยอะมากผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยกระแสต่างประเทศนะครับไหลเอียงการทำประตูเยอะครับอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้นะครับไม่ต้องมองซ้ายครับไม่ต้องมองขวานะครับเชื่อว่าวันนี้ตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับวัดใจไปที่การทำประตูเยอะครับระหว่างอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะพบกับเบรนท์ฟอร์ดการันตี3ประตูรวมมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับเป็นตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านแล้วเจอกันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ